สวัสดีค่ะ ช่อง DIY Yahae นะคะพี่ยาเองค่ะ วันนี้นะคะก็ขอมาเอาใจคอการ์ตูนนะคะ แล้วก็ติ่งกันนิดนึงนะ พอดีมีน้องๆนะคะ request ขอให้ทำ standee นะคะ วันนี้พี่ก็เลยจัดให้นะคะ นี่ข้างหลังนี้เลย อันนี้เป็นการ์ตูนนะคะ ใครรู้จักมั่งเอ่ย นี่เป็นการ์ตูน One Piece นะคะ ก็วันนี้นะคะจะสอนวิธีการทำ standee แบบง่ายๆนะคะ เอาไว้แบบสำหรับ ทำรูปการ์ตูนหรือรูปดาราที่เราชอบนะคะ เอาไว้ตกแต่งห้องค่ะ ก็มีน้องๆอยากให้ช่วยสอนวิธีใช้ Photoshop ด้วยนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาสอนแบบ basic เล็กๆน้อยๆที่จะเอามาทำรูปพวกนี้ได้นะคะ แล้วก็เอามาตั้งโชว์แบบนี้ได้เลย นะคะ เราก็ไปดูกันนะจ๊ะว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นมาเข้า Google กันก่อนเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อดาราที่เราต้องการหานะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า PNG ค่ะ PNG ก็คือไฟล์ที่ถูกตัดพื้นหลังออกแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่นะคะ อันนี้คือพี่หา ไฟล์ PNG ไม่เจอนะคะ แต่ชอบรูปนี้ แต่ว่ามันเป็นพื้นหลังสีขาว ก็ยังเอาไปใช้งานง่ายอยู่นะคะ จุงกินี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นไฟล์ JPEG ธรรมดานะคะ แต่พื้นหลังสีขาว เดี๋ยวลองมาหาอันอื่นดูนะคะ อันนี้got7ค่ะ พี่เจอแล้วนะคะ ที่เป็นรูปตารางโล่งๆข้างหลังนะคะ นั่นแหละคือไฟล์ PNG นะคะ มันถูกตัดพื้นหลังออกเรียบร้อยละ เวลาเราไปใช้งานมันจะง่ายมาก คราวนี้เราก็เซฟลงเครื่องเราเลยค่ะ อันนี้ก็การ์ตูนนะคะ One Piece แล้วก็อาราเล่นะคะ นี่ก็เป็นไฟล์ PNG เหมือนกัน เซฟไปเลยค่ะ โอเค หลังจากเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเปิด โปรแกรม Photoshop กันนะคะ แล้วก็สร้าง Worksheet ใหม่นะคะ โดยการเลือกเป็น กระดาษ A4 นะคะ เราก็จะได้เป็น Worksheet แบบนี้มานะคะ แล้วก็เข้าไปหารูปที่เราเซฟไว้นะคะ พี่จะดึงอาราเล่ นี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้คือถูกตัดพื้นหลังออกไปแล้วนะคะ นี่คือไฟล์ PNG ก็จะใช้งานง่ายนะคะ โดย เรากดเมาส์ค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากรูปออกมา และทีนี้เราจะเอาอาราเล่มาวางบนกระดาษเรานะคะ เราก็กดเมาส์ค้างที่อาราเล่แล้วก็ลากมาปล่อยค่ะ แล้วก็ปิดไป คราวนี้เราก็มาปรับขนาดอย่างที่เราต้องการกันนะคะ โดยกด Ctrl T นะคะ จะลาก ขยายรูปนี้นะคะ ก็ให้กดชิปค้างไว้นะคะ ขนาดที่ขยายหรือย่อเนี่ยมันจะได้สัดส่วนนะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกรูปมาวางเพิ่มนะคะ พี่ก็จะเอากงยูมาวางข้างๆ ซึ่งอันนี้เป็นพื้นขาว มันไม่ใช่ไฟล์ที่ถูกตัดพื้นหลังออกนะคะ พี่ก็จะเลือกใช้เป็น อุปกรณ์ที่เป็นสัญลักษณ์รูปไม้เท้าเนี่ยนะคะ มากดทีนึงแล้วทีนี้ก็เลือกที่ select นะคะ invert ค่ะ มันจะเป็นเส้นปะที่คุมแค่ตัวกงยูนะคะ คราวนี้เราจะดึงกงยูไปวางในชีตที่เราต้องการนะคะ นี่เลย แล้วก็ขยายใหญ่ตามที่เราต้องการเลยค่ะ อันนี้น่าจะวางได้อีกรูปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่จะหาอีกรูปหนึ่งมาวาง เอาเป็น การ์ตูนแล้วกันค่ะ เป็นวันพีซนะคะ ตัวเล็กๆหน่อย อันนี้ก็เป็นไฟล์ PNG นะคะ ใช้งานได้เลย ง่ายมาก ดึงมาเลยค่ะ ปรับขนาดที่เราต้องการเรียบร้อยนะคะ เท่านี้ก็เดี๋ยวเราจะเซฟไว้ก่อนนะคะ เราก็เซฟเป็นไฟล์ JPEG ค่ะ ตั้งชื่อไว้สักตั้งชื่อหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษแผ่นนี้ต่อ แล้วก็ลบรูปที่ทำไว้เมื่อกี้ออกนะคะ แล้วก็เอารูปอื่นมาแต่ง แบบนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น got7 อันนี้ก็ง่ายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไฟล์ PNG อยู่แล้ว พี่ก็จะลากไปวางบนกระดาษเลย ลองขยายดูนะคะ รู้สึกว่าแนวตั้งมันจะแคบนะคะ เดี๋ยวพี่จะหมุนให้เป็นแนวนอน เราจะได้ ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง นี่ โอเค ถ้าเราพอใจแล้วก็เซฟไว้นะคะ ทั้งหมด เสร็จแล้วเราก็เอาไฟล์ที่เราเซฟไว้เปิดออกมาใหม่ทั้งหมด แล้วพี่ก็จะปริ้นลงกระดาษค่ะ โอเค ตอนนี้ปริ้นรูปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นกระดาษกอสซี่นะคะ ใครไม่มีจะใช้เป็นกระดาษ A4 ธรรมดาก็ได้เลย แล้วก็อาจจะต้องใช้ สติกเกอร์เคลือบนิดนึงนะคะ มันจะได้หนาขึ้น เรามาตัดรูปกันก่อนนะคะ โอเค ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอามาติดกระดาษแข็งกันนะคะ พี่จะใช้เป็นกระดาษหน้าขาวหลังเทาอย่างนี้นะคะ หรือใครจะใช้เป็นกระดาษกล่องก็ได้ค่ะ กระดาษกล่องแบบนี้นะคะ แต่ว่ากระดาษกล่องเวลาแปะมันจะไม่ค่อยเรียบนะคะ มันจะเป็นแบบถ้าเรารีดมากๆ มันจะเป็นลาย แต่เดี๋ยวพี่จะลองให้ดูสักอันนะคะ ลองอันนี้ก็ได้นะคะ นี่เลยใช้กาวลาเท็กซ์ธรรมดาเลย โอเค ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย พี่ใช้ กระดาษที่แปะข้างหลังนั้นนะคะ เป็น2แบบด้วยกัน อันนี้จะเป็นกระดาษกล่องนะคะ นี่จะเป็นกระดาษแข็งธรรมดานะ ที่เป็นหน้าขาวหลังเทาอะค่ะ ทีนี้ความแตกต่างก็คือกระดาษกล่องนี้นะคะ สังเกตว่าพอเราติดแล้วมันจะเป็นลอนๆแบบนี้ ไม่ค่อยเรียบสวยนะคะ แล้วก็เวลาตัดยากมาก ยิ่งที่แบบว่ามีโค้งมีเว้าเยอะๆนะคะ ยิ่งตัดยากมากเลย มันก็จะทำให้ ตามมุมตามขอบพวกนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ถ้าเป็นกระดาษหน้าขาวหลังเทามันก็จะบางกว่านิดนึง แต่มันก็ทำยังได้รูปทรงอยู่นะคะ ก็จะตัดสวยกว่านะคะ แล้วก็แปะง่าย แล้วก็พื้นผิวเรียบด้วย น้องๆก็ลองเลือกตัดสินใจดูนะคะ ว่าจะใช้กระดาษแบบไหนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำตัวฐานกันนะคะ ให้มันตั้งได้นะ พี่ก็จะใช้กระดาษกล่องที่เหลือเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกระดาษแข็งด้วยนะคะ ปนๆกันทีละตัวนะคะ นี่ เราจะวัด นี่ เราจะวัดตรงเท้าเขานะคะ ให้พอดี อย่างนี้ แล้วก็ตัดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาติดแบบนี้นะคะ ให้เขาตั้งได้ แล้วก็ จะใช้ตัวนี้นะคะ ดามนิดนึง อะไรมันจะได้แบบว่า ไม่ปลิวง่ายนะคะ นี่พี่จะทำแบบนี้ ตอนนี้พี่จะใช้เป็นกาวแบบนี้แทนนะคะ น้องๆจะเป็นพวกยี่ห้อยูฮูหรือก็ได้ค่ะ วันนี้มันจะแบบติดได้แข็งแรงกว่ากาวลาเทคนิดนึง หรือจะใช้กาวร้อนก็ได้ค่ะ ก็แปะลงไปเลย พี่เคยเห็นมีบางคนใช้เป็นตะเกียบนะคะ ตะเกียบก็เอามาติดได้นะคะ แล้วก็เขาใช้เป็นแบบว่า ทำฐานเป็น โฟมนะคะ แล้วก็เอาตะเกียบเสียบเข้าไปในโฟมเลย อันนี้ค่อนข้างแข็ง เราไม่ต้องใช้กระดาษดามยาวขนาดนี้ก็ได้นะคะ อันนี้กาวแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวมาติดฐานกันเลยอย่างนี้นะคะ มาทำตัวนี้กันนะคะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับสแตนดี้นะคะ ที่น้องๆขอมา อันนี้ใครเอ่ยรู้จักกันไหม <laughs> พี่ก็เป็นติ่งเล็กๆนะคะ ของจุงกิแล้วก็กงยูนะคะ แล้วก็การ์ตูนก็ชอบนะคะ ก็เลยลองทำดู ใน 7 ชิ้นนี้นะคะ น้องๆชอบตัวไหน เม้นมาคุยกันหน่อยค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ